นี้เราจะวอล์กไปซื้อปืนครับเราเป็นตำรวจนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะวอล์กไปซื้อปืนนะครับ ใช่พวกเราเป็นตำรวจ
เราเป็นตำรวจ
พวกเราเป็นตำรวจ พวกเราเป็นตำรวจ
ตามมาเลยครับ
ไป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  ฮู้ นี่นั่งเลย ไปกันเลย
วู้ฮู้ เราเราดูวันนี้ดูสิครับว่าจะมาขับรถแล้วจะชนคนอื่นไหม หรือจะชนรถไหนไหม
รถคันเดิมรถ
เราก็จะไป
รถคันเดิม
เราก็จะไป
ไปซื้อ
ซื้อที่เดิมที่เราเคยซื้อโทรศัพท์ แต่ว่าเขาทุบทิ้งแล้วก็เปลี่ยนเป็นขายปืนแล้วครับผม
รถ รถเดิม รถเดิม คนเดิม เพื่อนคนเดิม เสื้อเหมือนเดิม แล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ เพราะว่าผมอัดวันเดียวกัน
<laughs> ใช่ครับ นี่ครับสวรรค์
โอเคมาแล้วนะครับ
สวรรค์ของตำรวจเลยนะครับเนี่ย
สวรรค์ ใช่ ใช่ สวรรค์ของตำรวจ
นี่ครับเขาก็จะมีไอ้นี่ด้วยนะครับ เป็นอะไรไม่รู้
ใช่
อ่านอ่าน
ฮะ
ขอโทษครับ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกครับ
เออ
เป็น เป็นผู้หญิงแต่เขาชอบพูดว่าครับ
อ๋อ มันมัน มันอ่านว่า เจ๊กหนองซาสีเจ๋งหนงเหงงงมาใช่เช่งถงซึมชาชู
ไม่น่าใช่นะ
<laughs> ภาษาจีน
ไม่น่าใช่นะ มาเลือกปืนแล้วกลับบ้านกันเลยครับอย่ายิงคนอื่นนะเดี๋ยวโดนจับแทน
โอ้โห อ่ะ นี่ อู้ลูกซอง
เอาไหนดี อันนี้ละกัน
เราซื้อลูกซองมาแล้วอันนึง
ลองดู หุย ชีนะ ดูนี่
ฮะ อะไร
ดูดูดูที่ปืนดีนะ
อ่ะฮะ อันนี้เป็นที่เก็บเสียง อู้ sniper ใช่ไหม น่าจะใช่
ไป ไปครับ ไปจ่ายเงินก่อนนะครับ นี่ครับคุณ
โอเค
จ่ายใครอ่ะ ไม่เห็นมีใครเลย
เออ ใช่ ไม่มีใครเลย
ไปครับ กลับกันเลย
อ๋อ รู้แล้ว จ่ายอะไร
ชุบ
รู้แล้วจ่ายอะไร จ่ายผี
เฮ้ย กลับเลยครับ กลับเลย
เดี๋ยว เดี๋ยววุ้นผิดทาง ผิดทาง โอเค
<laughs> ขอโทษขอโทษ พอดีเป็นคงที่นิดนึง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผิดทางหรือเปล่า
<laughs> ถูกทางนะเจ้า
ไม่ มันจะ มันจะไปทางขึ้นที่มันจะมีโรงพยาบาลอยู่อะ มันจะมีทางขึ้นอยู่
ไฟตรงนั้นเป็นไฟแดงเพราะฉะนั้นเราจะไม่ไปนะครับ เราเป็นเด็กดี แต่เหมือนเราเคยผ่า ฝ่าไฟแดงมาแล้วหนึ่ง
เป็นผมเป็นเด็กดีผมเป็นเด็กดีนะครับ
หลายรอบเลยแหละ
ที่ชอบซิ่งผ่าไฟแดงครับ ในเกมนะ ในเกม
ใช่ครับ อืม ไม่ใช่ในชีวิตจริงนะครับผม
ในชีวิตจริงป่านนี้ผมโดนตำรวจจับไปนานแล้ว
ค่ะ ดูดูป้ายนั่นสิครับ ดูป้ายนั่นสิ เฮ้ย ใครเรียกวะ ช่างมัน
อืม
ไปกันครับ
โอเค
ออกมาจากรถแล้วมายืนตรงนี้สิครับคุณ
เอาล่ะนะครับ
ในวันนี้ก็จบแล้วนะครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายคร
บ๊ายบาย
ับ บ๊ายบายครับ